หนูดีมันด้วยจ้า
ข่าวพี่ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาจากทางนู้นอ่ะ
พี่นายหนูก็ได้ยินเหมือนกัน
ใช่ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน ถ้างั้นพวกเราออกไปดูกันดีกว่า
นี่เสียงอะไรนะ
มาจากกล่องนี้เสียงอะไรก็ไม่รู้คุณเขามาจากกล่องนี้
ลองแกะดูไหม
เฮ้ยเหมือนเสียงแมวเลยอะคุณเขา
ไอ้แมวชิ้นหน้าบ้านเราหรือเปล่า นี่ถ้างั้นเราเปิดกันไหมนายเร็วๆเถอะ
มันแต่มันน่ากลัวนะไม่เปิดดีกว่าไหม
เอาเด็กๆมาคุยอะไรกันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
มีกล่อง
มีกล่อง
เนี่ยกล่อง
เฮ้ยนี่มันกล่องอะไร อุ้ยทุกคนมามีเหมือนได้ยินเสียงเลยอะเสียงมันออกมาจากกล่องนี้ใช่ไหมน้องไนล์
ใช่
เฮ้ยเอายังไงดีอะ
เมียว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 
แกะเลย
ถ้าเราจะแกะถ้างั้นเราเอากล่องนี้เข้าไปในบ้านดีกว่าพี่ไนล์ไปเด็กๆช่วยกันอุ้มกล่องนี้ไปในบ้านก่อน ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราอ่ะมาเปิดดูดีกว่าว่าในกล่องนี้อ่ะมันมีอะไรอยู่ข้างในกล่อง
ใช่มามี
เด็กๆดูสินี่มันลูกแมวนี่นาใครเอาลูกแมวอ่ะมาทิ้งไว้ที่บ้านเราอ่ะดูสิ
น่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า
ต้องใช่แน่ๆหมิงหมิง
พี่ว่าพี่ดี
พี่ดีอะไรพี่ดีไม่อยู่ดูสิลูกแมวน่ารักมากเลยอ่ะ
ไหนดูซิมันมีอะไรเนี่ยเฮ้ย
ลูกแมวป๊าป๊า
นี่มันลูกแมวนี่นา
ลูกแมวป๊าป๊า
ใช่แล้วเอายังไงดีป๊ามีคนเอามาทิ้งหน้าบ้านเราอ่ะ
โอ้ตายแล้วดูสิร้องใหญ่เลยนี้
นั่นน่ะสิมันต้องหิวนมแน่ๆเลยอ่ะเด็กๆ
เอามาหามาลูกมา
ยังมีแม่แมว
หรือว่าเราต้องไปตามหาแม่แมวให้ลูกแมวตัวนี้ดี
เอาเล่นกันดูสิ โอ้โหดูสิหมามี
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยป๊ามามีว่าเนี่ยเขาต้องมาทิ้งไว้หน้าบ้านเราหลายวันแน่ๆเลยดูสิเจ้าแมวเหมียวอ่ะเหมือนมันจะหิวข้าวแล้วเนี่ยป๊า
โอ้ยดูสิมันผอมใหญ่มันผอมเลยมามีดูเห็นไหม
นั่นน่ะสิพี่นาย
มามิ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ
คะมันอาจจะหามันอาจจะหย่อนทางกับแม่กับเพื่อนก็ได้
ลงทางทำไมมาอยู่ในกล่อง
ใช่แล้ว
อย่างนี้มันโดนทิ้งนะเนี่ยคุณรู้เปล่า
นั่นน่ะสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
เขาจำแม่ไว้ที่บ้าน
น้อง
เด็กๆไปหาอะไรมาให้ลูกแมวกินดีกว่า
ใช่แล้ว
ดีไหม ไปดูซิว่ามันกินอะไรได้บ้าง
เด็กๆตอนนี้เด็กๆได้อาหารแมวแล้วใช่ไหมพี่นายได้อะไรมา
นี่
เอ้ยตัวนี้แมวมันไม่กินนะเนี่ย
พี่คน
พี่หมิงได้อะไร อ๋อนี่พี่หมิงได้ นมมา คุณเขาได้อะไร คุณเขาได้อาหารลูกแมวหุยอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าลูกแมวอ่ะชอบกินอะไรมากที่สุดดีไหมเด็กๆ
มาไหนดูซิว่าเด็กๆเอาอะไรมาให้เจ้าเหมียวกินบ้าง
เอาอาหารมา
ไหนดูซิเอาอาหารไหมนี่มีดูเอาอาหารดีกว่าเทนิดนึงก่อนคุณเขาเอา
ใช่แล้ว
นายเป็นคนเสิร์ฟ
3เม็ด
ดูนะว่าลูกแมวอ่ะจะกินอาหารของคุณเขาหรือเปล่า
ไหนคุณเขาวางสิ
อะไรนะ
เฮ้ย
ลองดูสิ
กินไหมกินไหม
ลองดมดูสิเหมียว
เมียว เหมือนเขาจะไม่อยากกินนะเนี่ยทุกคน
ดูสิ
ดูสิ
มันอาจจะยังไม่กินข้าวมั้ง มันอาจจะยังกินนมอยู่มั้ง เพราะว่ามันยังตัวเล็กอยู่
อ๋อมันอาจจะยังไม่กินข้าวมันอาจจะต้องกินนมอ่ะป๊าป๊าเพราะว่าเขายังตัวเล็กใช่แล้ว
เหมือนเด็กไง อ๋อเหมือนเด็ก
ใช่ไหมพี่นาย
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ถ้างั้นเราลองเอานมให้มันดีกว่ามามีมาเลย
โอเคโอเค เทลองเทนิดนึงก่อนนะพี่หมิงเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า
พอแล้วพอแล้วพอพอพอ
ไหนไหนไหน
อุ้ยอุ้ยเหมือนมันสนใจเปล่าเห็นไหม
สนใจอะไรล่ะป้ามันปีนไปหาป๊าป๊าเนี่ย
เห็นไหมเอาเหรอ เอามา เหมียวเหมียวถ้างั้นเหมียวลองไปกินนมก่อน
ดูซิน้องนายว่ามันจะกินหรือเปล่า พี่นายว่ากินไหม
กิน
กินเหรอเอาไหนดูซิ
หนูคิดว่ามันกินนะ
เจ้าเหมียวลองไปดูนะ
เพราะเมื่อก่อนตัวเมื่อก่อนมันกิน
ดมดูจิ อุ้ย
มัน
เขาไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ชอบ
ดมดูสิ ดมดู ไหนให้มันดมดูก่อนนี้ เป็นไง
ไม่กินอ่ะป๊า
ไม่กินเลยมามีดูสิแมวมันไม่กินนมไม่กินข้าวเอาแต่ร้องอย่างเดียว
แล้วก็ใส่ชุดไม้ไม้
ป๊า เอาอย่างนี้ดีกว่าเราอ่ะไปตามหา
เอา
แม่แมวดีกว่า
ไปตามหาแม่แมว
แม่ควาย
ใช่
ไปถ้างั้นลองดูแล้วเราจะไปตามหาที่ไหนล่ะมี
แม่ควาย แม่ควาย
เอ๊ะมามีเห็นรอบๆบ้านเราอ่ะมีสนามหญ้าเต็มไปหมดเลยมันอาจจะมีแมวมาหาลูกแมวแถวๆนี้ก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่าป่ะ
หรือว่ามันอยากเล่นกับเพื่อนหรือ
ไป คุณ
ว่าดูแมวด้วยนะ
เปล่า
ขี่มอไซค์ไปตามหาแม่แมวเลยดีกว่า
โอ้ไม่เจอเลย
มีไหมคุณเขา
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มีทุกที่เลย
อุ้ย ไม่มีทุกที่เลยอุ้ยทำไมเราหาทั่วไปหมดแล้วเนี่ยหายังไงก็ไม่มีเลยอ่ะ
ใช่
ไม่มีแม่แมวตัวไหนที่อยู่แถวบ้านเราเลยอ่ะน้องนาย
มันอยู่ในนี้หรือเปล่า
เฮ้ยแม่แมวจะอยู่ในดินได้ยังไง
เดี๋ยวว่ามาตากผ้าอยู่
อุ้ยคุณเขาก็พูดไปแมวที่ไหนจะมาตากผ้าเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปบอกป๊าป๊าดีกว่าว่าเราตามหามาหมดแล้วเราไม่เจอไปพี่นาย
Let's go.
ป๊าป๊า หนูไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยใช่ไหมหมามี
ใช่แล้วป๊า
นั่นน่ะสิหมามีป๊าป๊าก็คิดแล้วนะว่า มันน่าจะไม่เจอหรอก ป๊าป๊าว่าเอาอย่างนี้ดีไหม
ประกาศหาลูกแมว
เราอะ ประกาศหาลูกแมวป๊าป๊าว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเร็วกว่าเราเอาลูกแมวนะมีอุ้มไปแถวบ้านเราอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่แมวอ่ะมันต้องอยู่แถวบ้านเรานี่แหละ
เฮ้ยป๊าป๊ากำลังจะบอกว่าเอาลูกแมวไปตามหาแม่แมว
ใช่เราให้ลูกแมวอ่ะมันร้องไงเราอุ้มมันไปมันก็จะร้อง
อ๋อถ้าอย่างนั้นน่ะเราเอาลูกแมวใส่ลังไหมป๊าป๊า
ไป เด็กๆถ้างั้นนะเราเอาลูกแมวแล้วก็แห่ เขาแห่นางแมวใช่ไหม
แห่นางแมว
เราแห่ลูกแมว
ไม่ใช่ แห่ลูกแมว
แห่ลูกแมวเลย
อ่ะให้ลูกแมวร้องเรียกนะ
มันจะได้ ใช่
เมียวเมียวเมียว
นี่ไง
อุ้ยดูสิป๊าป๊า
มันร้องใหญ่แล้ว
ร้องใหญ่แล้วเนี่ย
ไปถ้างั้นเราไปแถวสวนเลยไหม
ดีดีมากเลยป๊า
ไป
เมียว เมียว
เหมีย
เมียวเมียวเมียว
ว เหมียวเอ้ย
เมียว เมียว
น้องนายร้องไม่เหมือนน่ะ
อุ้ย นี่ไงเขาร้องใหญ่เลย
ไหนให้น้องนายร้องใหม่น้องนายร้องใหม่ เอออ่ะหมิงหมิงดิ
เมียว
เอออ่ะ
เมียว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  เมียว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 
เฮ้ย
เมียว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 
ไม่ใช่แล้ว บิ๊กเงียบก่อนเงียบก่อน
ไม่ใช่เหรอ
ได้ยินเสียงแม่แมว
เฮ้ยน้องนายได้ยินไหมมามีก็ได้ยินเสียงแม่แมวเหมือนกัน
เฮ้ยมามีหนูเห็นแม่แมว
เฮ้ยนั่นไงมามีแม่แมวตัวหนึ่งเดินมาจากตรงนู้นนู่น
ใช่แล้วร้องเรียกใหญ่เลยสงสัยอ่ะมันจะร้องเรียก
อยู่นี่
ลูกแมวแน่ๆเลย
ใช่ไหมเราเอาไปให้มันดูดีกว่าปะ
ใช่แล้ว ไปเอาไปให้มันดูดีกว่า นี่ไงเมียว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 
นี่ไง ใช่ไหม
เอ้ยใช่จริงๆด้วย
เอ้ยเฮ้ยใช่จริงๆด้วยดูสิ
อะไร
หน้าตามันเหมือนกันเลยดูสิ
อุ้ย
ไม่ใช่หนอน
ดีใจใหญ่เลยอ่ะดูสิ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะก็ให้แม่แมวอ่ะดูแลลูกแมวสองตัวนี้ดีไหมป๊ามันน่าจะเป็นแม่ลูกกันจริงๆอ่ะป๊า
มันน่าจะใช่นะมีดูสิดูลายมันสิเห็นไหม
ใช่แล
นี่ไง้
วอุ้ย
ลายเดียวกันเลยลายเดียวกันเป๊ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ในที่สุดน่ะลูกแมวก็เจอแม่มันแล้วนะมามี
ใช่แล้ว
แล้ว เราจะเอายังไงกับมันดีอ่ะ
ก็ไปตอนเนี้ย
ป๊าป๊าว่า
เอาไปตอน
เอาอย่างนี้ป๊าป๊าจะ
เอาไปส่ง
เอามันไปปล่อยหน้าบ้านป๊าป๊าจะเอามันไปปล่อยวัดดีไหม เนาะ
เฮ้ย
เอามันไปปล่อยวัด
จะไปปล่อยวัดยังไงก็ต้องเลี้ยงมันสิป๊า
ดีไหมพี่นายป๊าป๊าจะเอาไปปล่อยวัดได้ไหมครับ
ป้าหนูอยากเลี้ยง ถ้างั้นหนูขอแม่แมวกับลูกแมวมาเลี้ยงได้ไหม
อุ้ยเลี้ยงแม่แมวกับลูกแมวเลยเหรอ
ใช่แล้วป๊าเอาอย่างนี้ละกันถ้าอย่างนั้นคลิปนี้อ่ะเราจะเลี้ยงลูกแมวกับแม่แมวอยู่บ้านเรานี่แหละป๊า
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ดูสิขุนเขาชอบใหญ่เลยอ่ะ
คุณเขาชอบไหมเออ
ชอบมากเลย
ถ้างั้นน่ะขุนเขากับ
ไปนู่นแล้ว
ถ้างั้นขุนเขากับพี่นายอ่ะจะต้องเป็นคนเก็บขี้แมวทุกเช้าแล้วก็ให้อาหารแมวโอเคไหม
โอเคไหมครับ
โอเคนะ
โอเค
ถ้างั้นให้เลี้ยงได้โอเค
เย้สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะลูกแมวน่ะเป็นลูกแมวเราจริงใช่ไหมพี่นาย
ใช่
ใช่แล้วเพิ่งคลอดออกมานะประมาณเดือน2เดือนนี้เองนะน่ารักไหมพี่หมิง น่ารักมากเลยนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีแล้วก็ช่อง
จะไปด้วย เจ้าคุณขามาแล้วครับ
โอนายช็อต
ไอ้ชอบหนูดีแกมเมอร์
แล้วก็ช่อง
อามีหมีทีวีค่ะ ไอ้ชอบขวบปะอา
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยฝากกดติดตามรัวๆเลยนะทั้ง
ตัวตัว
6ช่องนี้นะคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ